Jasmine swimming with baby เร็ว
Hop on baby อ่ะ hop on เนี่ย hop on เนี่ย
อันดา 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 อันดา
โอ้โหแรงเยอะจัง ถ่ายเอาแต่อีแจ๊ดไม่ต้องถ่ายฉัน
Baby baby
ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายเอานู่น
baby
ถ่ายกับเด็กน้อยพวกนั้น
baby
เจมิง
Jasmine
อ่ะ hop on hop on มามามา
อันดา อันดา อันดา
Hop on อ่ะ hop on หวาน อุ้ย again again
จัสมินดีดขาสิ
one two three kick
จัสมิน kick เร็วๆ
อ่ะ kick one two three
อันดา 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 อันดา
ฟิล์มถ่ายให้หน่อย
อันดา อันดา
มาแล้วมาแล้ว
อันดา
เอาเร็ว